สวัสดีครับ อีกไม่กี่วัน Fantastic Beasts ภาค 3 ความลับของ Dumbledore ก็จะเข้าฉายแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ Warner ได้ปล่อยตัวอย่างหลักออกมา 2 ตัว แล้วก็อีก1ทีเซอร์ หลังตัวอย่าง 2 ก็มีคลิปเพิ่มเติมออกมาเรื่อยๆ และล่าสุดครับ หนังได้ปล่อยตัวอย่างใหม่ซึ่งเป็นตัวอย่างของประเทศจีน และถือว่าเป็นตัวอย่างสุดท้ายอย่างเป็นทางการ ก่อนจะเข้าฉายในวันที่ 8 ในบางประเทศ และเข้าฉายในวันที่ 13 เมษายนในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ส่วนแอดจองรอบพิเศษคืนวันที่ 12 ไปแล้วครับ ไม่ค่อยจะตื่นเต้นเลยจริงๆนะ และคลิปนี้ครับ จะเป็นคลิปชำแหละตัวอย่างสุดท้ายก่อนดู เกิดอะไรขึ้นบ้าง เห็นอะไรบ้าง และมีความเป็นไปได้อะไรบ้าง โดยเราจะเจาะเฉพาะฉากใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ แต่ก่อนที่จะไปดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ
Kingdom of Bhutan.
เปิดฉากมาครับ เราจะเห็นดัมเบิลดอร์ใช้เวทสร้างแผนภูมิสถานที่บนเทือกเขาแห่งหนึ่งขึ้นมา เขาพูดว่าราชอาณาจักรภูฐาน บางเวทมนต์ของเราถือกำเนิดจากที่นั่น ชัดเจนแล้วว่าหนึ่งในสถานที่หลัก และน่าจะเป็นจุดรวมพลของกรินเดลวัลด์ก็คือประเทศภูฐาน ซึ่งดัมเบิลดอร์และพันธมิตรของเขาจะเดินทางไปที่นั่น ต่อมานกฟีนิกซ์บินอยู่เหนือสถานที่แห่งนั้น ยังไม่ชัวร์ว่ามันคือฟ็อกซ์นกฟีนิกซ์ของดัมเบิลดอร์จริงๆหรือเปล่านะครับ แต่มันน่าจะบินตามดัมเบิลดอร์มาเพราะดูจากตัวอย่างก่อนหน้านี้ยังไม่เห็นครีเดนซ์อยู่ในซีนที่ประเทศภูฐานเลยครับ ต่อมาเป็นฉากที่นิวสคามันเดอร์อุ้มลูกกิเลนหนี ในคลิปยังไม่ค่อยชัดเจนว่าคนที่ไล่ล่านิวคือใครครับ แต่ก็น่าจะเป็นสมุนของกรินเดลวัลที่ต้องการลูกกิเลนไปใช้ทำศาสตร์มืดอะไรสักอย่าง ซึ่งคาดว่าพวกเขาต้องการจะรีดเอาเลือดของลูกกิเลนมาใช้ครับ หลังการไล่ล่าจากนั้นนิวก็ตกลงไปในน้ำฟื้นขึ้นมาโดยที่มีเหล่าสัตว์วิเศษคอยช่วยเหลือกระเป๋าของนิ้วเปิดออกและแน่นอนทีน่าในตัวอย่างนี้ยังคงโผล่มาแค่รูปภาพครับ และฉากนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าไวเวิร์นแห่งวายสัตว์วิเศษมีปีกเหมือนค้างคาว มันอยู่ฝั่งของนิ้วและได้ช่วยเหลือเขา ในฉากเราจะเห็นว่ามันใช้หางรัดตัวเขาแล้วบินหนีไป ในตัวอย่างเราจะเห็นว่าไวเวิร์นมีความสามารถในการขยายร่างและพองตัวด้วยนะครับ
There's this extraordinary new creature called a wyvern.
Which is a little bird-like two-legged dragon, and it has massive wings.
ฉากต่อมาบนรถไฟหลังจากรวมทีมกองทัพดัมเบิลดอร์รุ่นแรก ไม่ว่าจะเป็นนิวสคามันเดอร์ บันตี้ผู้ช่วยของเขา ทีซิอุส สคามันเดอร์ แลลี่ ยูซุฟคามา และมาร์เกิล เจคอบ โควาลสกี้ และแน่นอนครับ ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการครอบครองไม้กายสิทธิ์ของเจคอบที่ดัมเบิลดอร์ให้ไว้ ซึ่งฉากนี้นิวพูดว่านับแต่นี้ไปแต่ละคนถูกมอบหมายบทบาทให้เล่น
I imagine that you're all wondering why you find yourselves here.
From this moment forward, each of us has been assigned a role to play.
มันเป็นประโยคที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับ และมันเป็นประโยคที่ทำให้เราเชื่อว่าทุกเหตุการณ์ในหนังอาจจะเป็นการจัดฉากของดัมเบิลดอร์ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นยูซุฟคามาที่เหมือนจะแปลพักไปอยู่ฝั่งของกรินเดลวัลและไม้กายสิทธิ์ที่ดัมเบิลดอร์ให้เจคอบก็คงเป็นการจัดฉากสร้างตัวละครสมมุติขึ้นมา เพื่อล่อลวงกรินเดลวัลแน่ๆ แต่แอดก็ยังไม่ฟันธงนะครับ ต้องรอดูในหนังอีกทีนึง และการครอบครองไม้กายสิทธิ์ของเจคอบก็ไปสอดคล้องกับฉากหนึ่งในคลิปพิเศษที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นฉากที่เจคอบควักไม้กายสิทธิ์ออกมา ต่อหน้าต่อตากรินเดลวัลเราจะเห็นกรินเดลวัลมีอาการอึ้งแล้วก็ทำหน้าประหลาดใจเล็กๆด้วย ซึ่งซีนนี้คาดว่าน่าจะเป็นแผนการของดัมเบิลดอร์ครับ แต่ว่าจะเป็นแผนอะไรนั้นต้องรอดูในหนังครับ ต่อมาเป็นฉากสั้นๆครับ เวเวิร์นแห่งวายบินอยู่ในสถานที่หนึ่ง ซึ่งดูจากสภาพแวดล้อมและฉากหลังแล้ว มันน่าจะบินอยู่ในกระเป๋าของนิว สังเกตอีรัมเพนยักษ์ที่ยืนอยู่ด้านหลังครับ แล้วก็แน่นอนว่าเวเวิร์นได้กลายเป็นสัตว์วิเศษตัวล่าสุดที่ได้เข้ามาอยู่ในกระเป๋าของนิวณเวลานี้
With or without you, I'll burn down their world.
ฉากในร้านอาหารระหว่างสองเพื่อนรักนั่งคุยกันที่ถูกปล่อยออกมาในตัวอย่างก่อน มาสังเกตดูอีกที ตอนที่ไฟลุกโชน หลังจากที่กรินเดลวัลบอกว่าจะมีนายหรือไม่ ฉันก็จะเผาผลาญโลกพวกมัน จะเห็นว่าดัมเบิลดอร์นั่งอยู่คนเดียวไม่มีกรินเดลวัลแล้ว คาดว่าทั้งสองคนน่าจะใช้เวทบางอย่างในการถอดจิตมานั่งคุยกัน หรือถ้าการถอดจิตมันดูเวอร์ไป ทั้งสองก็อาจจะมานั่งคุยกันจริง ๆ ก็ได้ครับ แล้วจากนั้นกรินเดลวัลก็หายตัวไปภายหลัง ซึ่งอันนี้มันก็ดู make sense กว่านิดหน่อย ฉากปะทะกันระหว่างดัมเบิลดอร์กับครีเดนซ์แอดยังไม่ขอเรียกว่าออเรเลียสดัมเบิลดอร์นะครับ เพราะว่ายังไม่มีบทสรุปที่แท้จริงของตัวละครตัวนี้
Hello, Credence.
ซึ่งฉากนี้น่าจะเกิดขึ้นที่เยอรมัน สังเกตป้ายชื่อตามอาคาร น่าจะเป็นสถานที่เดียวกันกับที่บันตี้เดินออกมาจากตัวอย่างแรก จากนั้นคาดว่าครีเดนซ์น่าจะพ่ายแพ้ให้กับดัมเบิลดอร์ ดัมเบิลดอร์ก็เลยใช้ Deluminator สิ่งประดิษฐ์ของเขาพาครีเดนซ์ว้าไปอีกสถานที่หนึ่ง ต่อมาเป็นฉากที่ทีซีอุสคาแมนเดอร์โดนจับมัดห้อยหัว ไม่รู้ว่าใครมัดเขาไว้นะครับ แต่นิวก็มาช่วยไว้ได้ทัน
Rescuing me, are you? Oh, well done.
ฉากต่อมาเป็นฉากการต่อสู้เพิ่มเติมที่ภูฐานของยูลาลี่ฮิกส์หรือว่าแลลี่กับทีซีอุสคาแมนเดอร์ และเราได้เห็นดัมเบิลดอร์คอยประกบเจคอบไม่ห่างกายเลยครับ ต่อไปเป็นฉากที่กรินเดลวัลกับลูกสมุนที่ภัตตาคารแห่งหนึ่ง ควินนี่โกสตีนเดินมาแล้วเจคอบก็รีบลุกขึ้น ซีนนี้คาดว่าจะเป็นซีนเปิดตัวเจคอบให้กรินเดลวัลรู้จัก แต่จะให้รู้จักในฐานะอะไรต้องรอดูในหนังครับ และฉากนี้ก็ยังไปสอดคล้องกับคลิปพิเศษที่ปล่อยออกมาก่อนหน้า มันเป็นฉากที่ควินนี่เหมือนจะแอบใช้เวทสร้างพายุ แอดเดาว่าเธอยังคงรักเจคอบและพยายามไม่ให้เขาตกอยู่ในอันตรายครับ เธอก็เลยสร้างพายุขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้เจคอบทำอะไรเลยเถิด ฉากต่อมาเป็นฉากที่พิกเกตกับนิฟเลอร์กำลังถือไม้กายสิทธิ์ของนิ้ว แล้วก็เนคไทสีแดงวิ่งหนีใครบางคน และต่อมาครับ เป็นฉากปะทะกันระหว่างสองพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่อย่างอัลบัส ดัมเบิลดอร์กับเกลเลิร์ต กรีเนวัลดูแล้วน่าจะเกิดขึ้นที่ภูฐาน และแอดคาดว่าเหตุการณ์ที่ภูฐานจะเป็นซีนท้ายๆ ซีนไคลแม็กซ์ของเรื่องครับ ซึ่งฉากปะทะกันของทั้งสองในตัวอย่างนี้ มีฉากแอคชั่นเพิ่มเติมเข้ามาอยู่เยอะพอสมควร เราจะเห็นว่าเมื่อทั้งสองประจันหน้ากันดัมเบิลดอร์กลับลดไม้กายสิทธิ์ลงเล็กน้อย ไม่มั่นใจว่าเขาใจอ่อนเพราะความรักที่มีต่อเพื่อนรักคนเก่าคนนี้ หรือเพราะสัญญาเลือดที่มีความเป็นไปได้ว่าภาคนี้น่าจะยังทำลายมันไม่ได้ พอพูดถึงสัญญาเลือดมันจะมีฉากหนึ่งครับในคลิปพิเศษ เราจะเห็นดัมเบิลดอร์พยายามทำลายสัญญาเลือด แต่ดูเหมือนว่ามันโจมตีเขากลับ ชัดเจนว่าพลังของสัญญาเลือดนั้นรุนแรงและร้ายกาจมาก เราจะเห็นว่ามันต่อสู้แล้วก็โจมตีให้ถึงตายได้เลย ซึ่งพลังของสัญญาเลือดมีความใกล้เคียงกับพลังของฮอร์ครักซ์ของโวลเดอมอร์มากๆ น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าดัมเบิลดอร์จะใช้วิธีไหนทำลายสัญญาเลือด ต่อมาเป็นฉากเพิ่มเติมในถ้ำของสองพี่น้องสคาแมนเดอร์ครับ คือตั้งแต่ตัวอย่างแรกที่ปล่อยออกมา แล้วแอดก็เดาไปต่างๆ นานาว่า ไอ้เจ้าตัวหน้าตาเหมือนปู ผสมกุ้ง ผสมแมงป่องเนี่ย มันคือตัวอะไรกันแน่ สรุปแล้วมันก็คือลูกของมันติคอร์จริงๆครับ อ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้เรดเมนในคลิปพิเศษที่ถูกปล่อยออกมาก่อนหน้านี้
No, I'm excited for the world to see manticores. They're these sweet little crab-like things that are obviously in no way, shape or form sweet.
ต่อไปเป็นฉากเพิ่มเติมในคลิปพิเศษที่พูดถึง Dumbledore's First Army หรือว่ากองทัพดัมเบิลดอร์รุ่นแรก ฉากนี้ตอนที่กรีเนวัลกำลังปลุกระดมผู้คนที่ภูฐาน เราจะเห็นว่ากรีเนวัลพยายามจะหนี เขาใช้คาถาเกราะวิเศษ สร้างลูกกลมครอบตัวเองไว้ จากนั้นผู้วิเศษที่อยู่ที่นั่นก็ร่ายคาถาโจมตีเขา คาถาเกราะวิเศษที่เขาใช้มีความคล้ายกับคาถาที่อาจารย์ฮอกวอตส์ร่ายเพื่อปกป้องโรงเรียนในสงครามฮอกวอตส์
So if we hope to defeat him, then our best hope is to confuse him.
It's working on me right now.
และฉากเพิ่มเติมในคลิปพิเศษสุดท้ายครับ เป็นฉากที่เจคอบโควาลสกี้ มักเกิลหนึ่งเดียวที่ได้เข้าไปในฮอกวอตส์เป็นฉากก่อนที่จะเข้าไปในห้องต้องประสงค์และบุกภูฐาน ในคลิปพิเศษนี้เราจะเห็นเจคอบโควาลสกี้ถือถุงลูกอมที่เด็กผู้ชายบ้านสลิธีรินแบ่งให้เขา แล้วเด็กพวกนั้นก็หัวเราะ คงจะแกล้งให้เจคอบกินลูกอมรสแมลงสาบ แล้วนิวก็พูดว่าผมไม่เคยสนใจลูกอมรสแมลงสาบ ซึ่งลูกอมรสแมลงสาบเป็นขนมหวานยอดยี้และยอดฮิตของเด็กๆที่ฮอกวอตส์ถ้าใครจำได้ในภาคถ้วยอัคนี ลูกอมรสแมลงสาบเป็นหนึ่งในขนมสุดโปรดของดัมเบิลดอร์
The Slytherin boys over there, they gave me these. They're delicious. Who wants one?
I never cared for cockroach clusters much myself.
แต่พอมาสังเกตลายถุงขนมที่เจคอบถือ มันมีความเหมือนกับถุงลูกอมเชอร์เบตรสมะนาว อีกหนึ่งของโปรดของดัมเบิลดอร์ซึ่งอยู่ในภาพวาดของจิมเคมากๆครับ แล้วลายถุงก็คล้ายกับโลโก้ของร้าน Honey Dukes แล้วก็เหมือนกับถุงที่ขายในสวนสนุก Universal เด็กๆบ้านสลิธีรินน่าจะซื้อมาจากร้าน Honey Dukes ร้านเดียวกับที่ดัมเบิลดอร์ไปซื้อมา ซึ่งในนิยายตัวของดัมเบิลดอร์เองก็ชอบไปที่หมู่บ้านฮอกสมีดแวะไปนั่นไปนี่ไม่ว่าจะเป็นร้านไม้กวาด 3 อันของมาดามโรสเมอร์ธาร้านฮันนี่ดุกส์และบางครั้งก็แวะไปร้านหัวหมูของน้องชาย ซึ่งฉากของเจคอบที่กำลังกินลูกอมรสแมลงสาบ ถือว่าเป็นฉากเล็กๆ ที่ใส่เข้ามาให้เราหายคิดถึงฮอกวอตส์คิดถึงแฮร์รี่พอตเตอร์เป็น Easter egg น่ารักน่ารักที่คาดว่าในหนังเต็มๆ น่าจะมี Easter egg ให้เราค้นหาอีกเพียบแน่ๆ เดี๋ยวถ้าแอดได้ดูหนังนอกจากคลิปรีวิวแล้ว แอดว่าจะทำคลิป spoil เจาะ Easter egg เล็กๆ ที่เชื่อมโยงกับแฮร์รี่พอตเตอร์ให้ดู คิดว่าน่าจะสนุกอยู่นะ
Jacob, look who I found.
Hey, it's my wizard friends. We're like this.
เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของชำแหละตัวอย่างสุดท้าย รวมถึงคลิปพิเศษที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ ถือว่าเป็นการบิ้วก่อนหนังฉายอีกไม่กี่วัน ซึ่งตอนที่แอดทำคลิปนี้ ตัวหนังก็ฉายไปแล้วในบางประเทศคำวิจารณ์ออกมาก็อยู่ในระดับกลางๆครับ เสียงค่อนข้างแตกนะ แต่ส่วนใหญ่บอกว่าดีกว่าภาค 2 แต่ยังไงก็10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ ไปดูด้วยตาของคุณเองจะดีที่สุด และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ